ในปีหน้า ปัญหาที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือการปรับเบี้ยประกันของประกันสุขภาพ นะครับตัวเบี้ยใหม่เนี่ย ปรับแน่ๆครับ ทุกยี่ห้อด้วยนะไม่ได้บอกยี่ห้อเดียว ทุกยี่ห้อต้องปรับมิฉะนั้นไปต่อไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่า ประกันสุขภาพแผนใหม่เนี่ยบริษัทประกันจู่ๆจะไม่ต่อสัญญาไม่ได้แล้วนะ การที่จะไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพให้กับผู้ประกันมีเพียง3สาเหตุเท่านั้น 1. ปกปิดแถลงเท็จตรวจสอบเจอภายใน2ปีผิดมาตรา865 2. ในกรณีที่นะครับผู้เอาประกันเคลมเกินความจำเป็นทางด้านการแพทย์พ่วงท้ายนิดนึงนะกรณีฉ้อฉล การฉ้อฉลเนี่ยตลอดชาตินะครับตลอดสัญญานะ 3. กรณีเคลมชดเชยรายได้รวมทุกบริษัทเกินรายได้จริงเพียง3สาเหตุนี้เท่านั้นที่บริษัทประกันจะไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพให้ ในการเพิ่มเบี้ยนะครับ บริษัทประกันในแบบนั้นละกันมีกี่แผนนับรวมกันหากขาดทุนทั้งระบบ หมายถึงเฉพาะตัวประกันสุขภาพเท่านั้นนะ หากขาดทุนทั้งระบบในแผนนั้น บริษัทประกันจะต้องไปขออนุญาตจากนายทะเบียนนายทะเบียนอนุญาตจึงจะสามารถเพิ่มเบี้ยได้และการเพิ่มเบี้ยไม่ได้หมายความว่าเพิ่มรายบุคคลนะครับ ต้องเพิ่มทั้งระบบไม่ว่าคุณจะเคลมหรือไม่เคลมนะครับคุณก็โดนด้วยนะครับหากขาดทุนนะ ส่วนนะครับสัญญาที่เกิดก่อน8พฤศจิกายน2564นั้น สัญญาตัวนั้นนะครับบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ต่อสัญญาก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเบี้ยก็ได้มีสิทธิ์ที่ตั้งเงื่อนไขก็ได้ไปต่อไม่ได้ยกเลิกได้แต่ตัวใหม่ไม่ได้ สิ่งที่ช่วยบริษัทประกันได้ตัวสุดท้ายก็คือการพ่วงด้วย co-payment co-payment คือผู้ประกันต้องมีส่วนร่วมในการจ่าย เมื่อผู้ประกันเคลมโรคง่ายๆ5หมวดโรคเกินนะครับ 200% ของเบี้ยประกันต่อเนื่อง3ครั้งขึ้นไป เกิน 400% ของเบี้ยประกันต่อเนื่อง3ครั้งขึ้นไปต่อปีนะในปีถัดไปบริษัทประกันจะเปลี่ยนสัญญาของท่านเป็น co-payment ได้ co-payment ก็มี2ประเภทอีกนั่นแหละประเภทที่1ก็คือ co-payment ตั้งแต่เริ่มสัญญาประเภทที่2ก็คือ co-payment ในขณะที่สัญญาเกิดมาแล้วแต่พ่วงท้ายไว้บริษัทอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นในปีถัดไป หาก กรมธรรม์ของท่านโดนนะครับ co-payment ก็อย่าตกใจมันเป็นเรื่องปกติทุกบริษัทเป็นเหมือนกันหมดหากจะโดนเพิ่มเบี้ยก็ไม่แปลกทั้งกรมธรรม์ใหม่ทั้งกรมธรรม์เก่าก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และต้องเกิดขึ้นแน่ๆในปีหน้าที่สำคัญทุกท่านครับเมื่อ ท่านโดนเพิ่มเบี้ย อย่าตกใจนะ เพราะทุกท่านโดนเหมือนเหมือนกัน มิฉะนั้นบริษัทประกันอยู่ไม่ได้ ผู้ประกันไม่ทำอะไรผิดหรอกครับ สาเหตุก็คือปัจจุบันนี้ค่ารักษามันเฟ้อมากขึ้นสูงขึ้นทุกปีทุกปีทำให้บริษัทอยู่ต่อไม่ได้ บริษัทประกันจึงต้องมีการปรับนะครับ ในเรื่องของประกันสุขภาพ ครูข้างถนน รู้จริงรู้แจ้ง ทุกคำถามมีคำตอบ หากท่านมีข้อสงสัยในเรื่องของประกันสุขภาพถามมา และผมจะตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ